วันนี้เรามาอยู่กันที่สนามคลองห้านะครับ ไม่ได้มานานตั้งแต่ช่วง Souped Up เลยพอดีหลังจากที่เราไปอู่ เอ เอ็น พี Performance ใช่ไหมครับ ตอนนี้เขาก็ป้ายยาผมตลอดคุณอัดส่งลิงก์รถ Audi ที ที ไม่ให้ผมตลอดเลย แล้วเมื่อกี้แอบแอบแซวรับ turn เอฟ เค กับรถยุโรปไหม เขาก็จะเอาแล้วนะ ผมก็เลยบอกใจเย็นใจเย็น <laughs> ซึ่งวันนี้ก็จะมาดูสักหน่อยว่าฝั่งยุโรปเขาวิ่งกันเป็นยังไงแล้วไปกันถึงไหนแล้วนะครับ แต่อากาศไม่ค่อยดีเลยอ่ะมันตกไปก่อนหน้านี้แล้วก็เลยยังไม่ได้เริ่ม qualify ตอนนี้เขาเหมือนว่าจะเคลียร์ track กันก่อนนะครับ มีของมาส่งนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทาง ไอ จี นี่ครับ น้องเขาครับ Small Liberty นี่เป็นสายคล้องกล้องนี่เขาทำเขียนมาติดตามอยู่ตลอดนะครับ ติดขัดตรงไหนทักมาได้เลย รอชมคอนเทนต์ดีๆ จากพี่อยู่เสมอครับ นี่พักผ่อนเยอะๆด้วยนะครับ อันนี้เหมือนเขาเขาทำไว้สำหรับไอ้นี่ด้วย ใช้กับไอ้นี่ Peak Design ของเรา นี่ครับ น้องก็ชื่อแบรนด์ Small Liberty นะครับ ไอ จี Small Liberty ไปตามกันได้เป็นสายคล้องกล้องที่น้องเขา handmade ครับ สวยนะ ดูสิ แล้วตัวนี้เป็นสามารถใช้กับหูของไอ้นี่ได้ครับ ไอ้ตัว Peak Design ก็จะปึ๊ก นี่ นี่ไง สายเป็นสายถัก handmade สีดำ เขียน Small Liberty เฟี้ยวจัดจัดเลยขอบคุณทาง Small Liberty มาก ๆ นะครับ ใครที่อยากมีสายกล้องเท่ ๆ แบบนี้ก็ไปตามกันได้ที่เพจน้องเขาครับ เพิ่งมีโอกาสได้มา ตอนนี้เขาวิ่งรีดน้ำอยู่ ตอนนี้เข้ามาอยู่หน้า track แล้วนะครับ เสียงรถยุโรปโหดๆทั้งนั้น
เบาๆก่อนนะครับ มันมีน้ำอยู่เนาะ
นี่ครับ ทั้ง
เราเล่นไงรถเล็ก
กอล์ฟทั้งทีที
สี่ห้าแล้วนะ
เรามายั่วกิเลสตัวเองด้วย เสียงโหดทุกคันเลยว่ะ โอ้โห เสียงแต่ละคัน
หล่อ
นี่เรามายั่วกิเลสตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
โอ้โหแรงจัดเลยไม่ยกเลย เอออย่าเพิ่งเร็วมากเลยทิศ โอ้โหพี่เขาใส่ กูละกลัวจริง
หล่อๆงั้นเลยเว้ย เสียงโหดนะเนี่ยแต่ละคัน
ๆโอ้โหแรงจัดเลยไม่ยกเลย เอออย่าเพิ่งเร็วมากเลยทิศ
นี่ถนนเรื่อยๆนี่สิบเอ็ดแปดกันมัน
จริงๆผมว่า qualify ได้เลยนะ ยอมใจ
นี่
นะ
เอาไอ้เน่าออกมา
ถ้าวิ่งอย่างนี้ qualify ได้เลยมั้งวิ่งใส่เลยอะ
เอเอ็นพีเอ เอ็น พี ก็เอารถมา
วิ่งน้ำพิกัดสิบเอ็ดวิ
เอาไอ้เน่ามาไล่หน่อย
รถที่วิ่งสิบเอ็ดวิไล่น้ำได้นิดหน่อย
แต่ละคัน
เอ็ม สาม ครับ F เฮ้ยพี่ตูนพี่ตูน ช่องช่องเบอร์เล็กมาว่ะ
เฮ้ย
ช่องเบอร์เล็กมา
เบอร์เล็กอ่ะ
เนี่ยช่องเบอร์เล็กมา
สวัสดีฮะ
streetmetal
ถ้าอยากเอาเวลาผมแนะนำเข้า
Qualify เลยครับ
track B
โอ้แต่ละคันคือขับ
เออใครยังไม่เวลานะ
ขับใช้งานได้
ใครยังไม่ได้สมัครนะสมัครได้เลยวุ่นวายความวุ่นวายสายยุโรปเดี๋ยวก็วางไอ้ที่หมาย
เออ
เดี๋ยวก็สามเอสิบห้ามามั้ง สี่เลยนะ
อ่าสิบสองเจ็ดครับ
เสียงแม่งแล้ว โอ้ ถนนเลื่อนก็สิบสองเหมือนกันนะ
จะมาจุ่มกันนี่ย้ายมาจุ่มบีก็ได้นะครับมัน
เสีย เสียงแต่ละคัน
ทรงนี้เอาเรื่องว่ะ ก็ อาร์ เอ็ม เค หก สิบสองสองแปดเจ็ดครับ
แท็กแท็กแท็กเรื่อยๆนี่สิบเอ็ดทั้งนั้นเลยนะ
ยกแล้ว
สิบเอ็ดสิบสองงั้นเลยไหม
เออแท็กเอระวังหน่อยนะระวังวันนิดนึง สิบสองสองแปดเจ็ดครับ
porsche ก็มีเว้ย
งานนี้ดีครับต้องบอกว่าหลายๆคนก็เป็นโอกาสใหม่นะได้เอารถมาลองใน
ต่อให้ ต่อให้เปิดกระจกด้วย
คาร่า
มาเอา drag กับเขาด้วยเหรอเนี่ย เชี่ยเอาเรื่องว่ะ
อ่ะแจ้งมานะครับว่าถ้าคันไหนจะเอาผล
ท้ายไชน่าว่ะ
qualify ให้บอกนะครับให้แจ้ง
สาม gen เลยเหรอโปรกอล์ฟอะ gen ห้า gen หก gen เจ็ด
ครบเลยเหรอ
นำทีมโดย เอ พี Performance
หัวแถว
อืม
อ่ะแจ้งนะครับรถที่วนเข้ามาวิ่งนะครับ
โอ้ยมาแม่ง มาฝั่งยุโรปแล้วว่ะ เยแก้วดิครับมาฝั่งยุโรปแล้วเหรอ
ครับผมเปลี่ยนแนวบ้างครับ
เปลี่ยนแนวแล้วเหรอ
วันนี้
เอาเรื่องเอาจริงก็น่าคุ้นๆกันทั้งนั้นนะครับพวกที่เล่นญี่ปุ่นก็กระโดดมาฝั่งรถพวกนี้กันเยอะคือขี้หมูขี้หมาตอนนี้ก็สิบเอ็ด สิบสองอันนี้หมายถึงว่าแท็กลื่นๆด้วยนะ
ว่าอ๋อ โอ้เตะแน่น สองสองแปด โอ้ท้ายโคตรเดิน
เหมือนยก
โอ้โหสิบสองหนึ่ง ต่อไปนี้นะครับ หลังจากอีกสองคันนะครับเราจะบันทึกเวลานะครับ
ประคองพวงมาลัยอย่างเดียว
อ่า
ชิลชิล แล้วก็จุ่ม ในรถดูดพอร์ตสิบสองสอง
นี่ก็จะเป็น pit นะครับ แล้วก็มี pit ของ เอ เอ็น พี Performance จานอัดของเราก็มาส่งมาทั้งหมด สาม สี่ คัน แต่ว่า เมื่อกี้เอาไอ้ไอ้เน่าครับไปลองอยู่ คันนี้ก็ เปลี่ยนยางแล้ว
เอ็ม สองสี่ศูนย์ไอครับจะ เอ็ม เ
เอ สาม เครื่อง วี อาร์ ซิก นะครับ ตัวโหดจะมาวิ่ง นี่ pit ของทาง เอ เอ็น พี Performance ครับ แล้วก็เอาพวก product ของ เอ เอ็น พี มา มาวาง โชว์นะครับ แล้วก็มีล้อ เอ วี เล็ก นะครับ คันนี้เหมือนจะมีปัญหาเรื่องคลัตช์นะ
ไม่ยกแล้วสี่
คันนี้ตัวโหด ส่งลิงก์รถ Audi ที ให้ผมทุกวันเลยตอนนี้จานอัด เปลี่ยนฟิล
โอ้แต่พูดไม่ค่อยดีนะอาจารย์เอิร์ธนะ
ตรงนี้ยุโรปมาแรงมาก มีเสียงนี้เหรอเนี่ย
สมัครฮะไปสมัครก่อนนะครับ
นี่เปลี่ยนยางแล้ว
เราให้รถที่สมัครแล้วนะครับก็มาวิ่งบันทึกเวลา
พร้อมลุยแล้ว
อี พี ไว้ก่อนนะครับ
ลุยกันใหญ่แล้วนะครับ
ด้วยใครก็ได้อะ
ดีนะครับ qualify ได้เลย
เห็นว่าอาร์ สามสิบห้า จะมีรุ่นที่วิ่งกับพวกรถยุโรปขับสี่ จะวิ่งรวมกัน เนี่ยวิ่งน่าจะรวมกับรุ่นนี้เปล่าไม่แน่ใจนะครับ เอ เอ็น พี ก็ ส่งมาบู๊ ถ้าฝนไม่ตกได้ดูอะไรสนุกสนุกกันแน่นอนครับ อากาศมันครึ้มๆครับ ตอนนี้ก็น่าจะ หมด free run แล้วเปิดให้ qualify เลย
รุ่นรวมกันนะครับแล้วก็
ซึ่งตอนนี้เขาประกาศแล้วว่าจะเป็น qualify รวม คือวิ่งรวมไปเลย แล้วก็เดี๋ยวก็จะมาแบ่งแยกคะแนนแยกรุ่นกันเองครับ เพราะตอนนี้ ข้างหลังนี่คือแบบ ไอ ดี โฟร์
มีระบบ
มามืดเลย
ที่ยาว
เอา
ไม่มีด้วยเหรอ
เอา เอาไงดีปุ๊ก
ต้องเอาแล้ว
ต้องเอาแล้ว
มีเท่าไหร่ใส่ก่อน
มามาแล้ว
ในช่วงนี้
ลมมาแบบ
แท็กบีแท็กเดียวก่อนก็ได้
ไม่น่าได้ลุ้นเลย
แต่งตัวหน่อย ยาวแล้วครับ โอ้โห
ตอนนี้เร็วครับ
โอ้ แน่นอนยังไงก็ต้องพร้อมแต่ว่าเดี๋ยวขยายเวลาออกไปหน่อยตอนนี้เอาไปวิ่งก่อนเพราะว่าหลายๆคันหกสิบฟุตหนึ่งจุดแปดแล้ว
มันๆดีเหมือนกันนะโหดๆทั้งนั้นเลยกลายเป็นว่าตอนนี้ เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ที่สมัยก่อนเราเคยเอามารีวิวอะโมกันแล้วแรงมากอะ เมื่อก่อนตอนแรกที่เอามาขับเดิมๆก็ว่าแรงแล้วนะ แล้วหล่อด้วยประเด็นเรื่องเรื่องไอ้สามครับโหดจัด
ซ้ายซ้ายซ้ายถอยซ้ายถอยซ้าย หักซ้าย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 
เอิร์ธเอิร์ธดูแลเองเว้ย
โอเค ตรงครับ
รถแรงจะให้ช้าได้ไง
เมื่อกี้น้องน้องถามอยู่ว่า
พร้อมแล้วค่อยออกนะครับ
เออได้สักลำนึงก็ยังดีวะ
จะไปลองนั่งไหม
ดีด้วย ไปสามครับ
หนึ่งจุดแปดเจ็ดครับ พี่ระบบ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปดห้าสี่ครับ ตกขวานิดนึง สิบเก้า
แม่เอาเรื่องจัด เสียงแต่ละคัน คือยืนพื้นอยู่ประมาณแบบสิบเอ็ดสิบไปปลายอะไรอย่างเงี้ยเลยขนาดไม่ได้โค้ดแท็กเลยนะ
แรงกว่า
ไม่ฟังกูเลย สิบสอง
อืม ยกดีกว่า วนรถนะ
อย่าซัด
อย่าซัดนะวนรถออกข้างหลังครับวนรถออกข้างหลังนี่อย่าซัดนะไปธรรมดา
หนักแล้ว ฝนตกแล้ว
โอเค วนยาหยุดเกมก่อนพี่แบงค์ streetmetal ดีเอาอะไรมาด้วยก็ไม่รู้
ให้ให้ให้เขาวนรถเคลียร์เ
กำลังสนุกเลยนะครับแต่ว่าฝนลงมาอีกแล้ววีคนี้คือพายุเข้าพอดีครับ แล้วก็พอจัดแข่งก็จะลำบากหน่อย แต่อันนี้ยังดีหน่อยนะครับรถยุโรป traction อะไรเงี้ยเขาเยอะก็คือสามารถ พอวิ่งได้แต่ถ้าแบบนี้มันวิ่งไม่ได้อันตรายเกินไปครับ เออไอ้หนู ไอ้หนูไปไปเออ
ช่วยกันเคลียร์ track นี่เราจะได้แข่งต่อ
เอาเลยตกขนาดนี้คุย
เคลียร์ track เร็ว
ตอนนี้มาอยู่ข้างหลังแล้ว ฝนเริ่มเบาเดี๋ยวรอลุ้นว่าจะได้แข่งไหมคลิปยังไม่ได้อะไรเลย ยังมาหลบอยู่ใน เอ เอ็น พี ก่อน นิกเจ้านิกเรามาแล้วรอพี่บีม หวังว่าจะได้วิ่งนะฝนน่าจะเบาลงนะพิธีกรในสนามนี้จ้างคุ้มด้วยว่ะดูดิ สู้น่าดูอ่ะ
สู้ชีวิต
เออสู้ชีวิตน่าดูอ่ะ
ตอนฝนตกว่าไปถ่ายอยู่นะถ่ายอยู่กลาง
เออ เจ็ดเคลีลาดีซะด้วย
ยี่สิบยี่สิบเขาบอกก่อนยี่สิบ
เขาจะไปวิ่งกันเลยอ่ะคือยังไงไม่รู้ ฝนมันยังไม่หยุดก็คือวิ่งรีดน้ำเลย หรอหรือว่ายังไงยังงงอยู่ เดี๋ยวพี่บีมอะไรก็มาแล้ว ยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันเลยตอนแรกที่ไม่กลับเพราะว่า คลิปเลยยังไม่ได้อะไรเลยพี่บีมมาคันนี้มา อ๋อวิ่งเลยเหรอหรือว่าเป็นพิธีเปิด มากันแล้ว
ข้อมูลมาทางนี้กันหมดแล้วทีนี้
มี ซูฟ่า แอล บี มาด้วย นี่หล่อ เอ็นพีก็เบิ้ลมัน สวัสดีครับ ฝนยังลงไม่หยุด แม่งกำลังจะสนุกเลยนะ
เออเอาเว้ย streetmetal กูจะได้มีคลิปหน่อยเว้ย โอ้โห
ไม่ได้อะไรเลย
ถ่ายไปห้าคันฝนตกงามไส้เลยพี่แบงค์กูบอก ตีรถมาตั้งไกล นี่จัดซีนนี้ไว้ให้ streetmetal โดยเฉพาะเลยนะครับ
ไม่เอายาวซีนวิ่ง
โอเคนี่มาจากท้าย track ครับ มาจากท้าย track ต้องงี้ฮะมันจะ
ดูเดือดกันทั้งนั้นเลยเว้ย <laughs> ดูเดือดเหลือเกิน ฝนก็ลงไม่พักเลยว่ะ ชุ่มฉ่ำ นี่คือยังไงพี่
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อนนะ
ถ่ายรูปรอฝนถ่ายรูปก่อน
อ๋อ
ว่าง
<laughs> เพราะว่าฝนมันยังตกไม่พัก อย่างน้อยให้ได้ภาพกันหน่อยอะไรเงี้ยมั้ง ทยอยมากันถ่ายรูปรวม ท่ามกลางสายฝน ดีกว่าปล่อยอยู่เฉยๆกันนะครับ รถนั่งโคตรโหดเลย เดี๋ยวว่างๆจะไปถ่ายให้ชม หล่อจัด
เดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้เขาเดี๋ยวพอเราพี่พิมพ์ปะ
ดูรถเล่นๆไปก่อน มีทยอยกลับไปแล้วบ้างนะ แต่ละคันหล่อๆกันเลยว่ะ
รถที่เหลือเข้าทางด้านหลังเลยนะ
เสียดายนะ ฝนไม่น่าลงเลยอะ แต่ละคันวิ่งกันแบบโหดๆทั้งนั้นเลย ไม่ทันได้ดูเลย ดูไปหน่อยเดียว ตกทำไมวะ จริงๆถ้าหยุดให้เราได้ นิดๆหน่อยๆก็ยังยังโอเคนะเนี่ย ทั้งคืนนะเนี่ย
เข้าด้านหลังเลยครับด้านหลังเลยด้านหลังเลยปัดเข้าด้านหลังหมดเลย
กลัวจะแบบทั้งคืนมาก อยากจะมาลอง feel ดูว่ายุโรปเป็นยังไง นี่ผู้จัดสุดหล่อของเราครับ <laughs> จุ่มช่ำ เออ กะมามันซะหน่อย
ได้ไหมพี่เอ้ย หรือว่าไปอีก
ก็ชิดๆนั่นได้เลย
คันนี้ คันนี้โคตรหล่อ เอ็ม โฟร์ คันนี้กี่ม้าเนี่ย
ตอนนี้ประมาณหกร้อยหกสิบถึงหกร้อยแปดสิบประมาณนั้นครับ
เจ็ด เค
โอเดียว
แล้วคันลัมโบอ่ะ
คันเลโบประมาณพันร้อยครับ
เจ็ด เค เดี๋ยวว่างๆไว้ไปสนุกกัน
อันนี้อันนี้อันนี้อนาคตพันม้า
แน่นอนนะเอาแน่นะ
แน่นอนแน่นอน แน่นอนครับอันนี้ลองลองหน่อยเพิ่งเสร็จ
ฝนไม่น่าตกเลยอะ ไม่งั้นเกือบได้มันแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวก็หยุดแล้ว
แต่ละคันครับ นี่เดี๋ยวคุยกันไว้ว่า ถ้าเราว่างเดี๋ยวจบงานให้เขาเปลี่ยนเป็นยางเรเดียน แล้วก็จะเอามาให้เราลองใช้ดู เพื่อเราจะหลงรักทีทีเขาบอก เขากล่าวมาให้เราลองใช้ดูสักพักหนึ่ง ก็ตอนนี้ ถ่ายรูปรวมก่อน ฝนมันก็ยังไม่เขาเรียกยังไม่หยุดเลย มีสิทธิ์ จะต้องยกแน่ๆเลยสำหรับงานวันนี้โอเคเขาประกาศยกเลิกครับ เซ็ง เซ็งเป็ดเป็ดเซ็งเป็ดเป็ด ก็คลิปนี้ <laughs> fail เมื่อกี้ที่ run ยาวๆเนี่ยผมว่า แป๊บเดียวน่าจะเสร็จเพราะว่ารถพวกนี้มันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรด้วยแล้วก็จากที่คุยเนี่ยคือแต่ละคันมันโกงทั้งนั้นเลยทำนิดหน่อยมันห้าร้อยม้ากันแล้ววะ <laughs> แถมแอร์เย็นเพลงเพราะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไป หาเสพ feel กับ เอ เอ็น พี ตอนที่รถพวกเขาเสร็จกัน ภายหลังดีกว่าเนาะวันนี้มันไม่ได้แล้วแล้วฝนมันตกแบบคิดว่าไม่น่าหยุดอะถ้าหยุดแล้วก็จะเคลียร์ track ผมว่าน่าจะมีแบบสี่ห้าทุ่มมันเกินไปเขาเลยประกาศยกเลิกไปแล้วด้วยล่ะ อืมครั้งแรกอาจจะ fail ๆหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่กลับบ้านแล้ววิบุย